สวัสดีครับผม พวกผม TWbrother วันนี้พวกเราจะมาแข่งแย่งชิงทุงทุงทุงร่าง Ultimate นะครับ
โดยกติกาการแข่งขันก็เพียงง่ายๆมี 3 ข้อนี้นะครับ 1. ต้องขโมย Brainrot ระดับ God ขึ้นไป 2. ใครขโมยได้เยอะที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ 3. จำกัดเวลาการแข่งขันภายใน 1 ชั่วโมงครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ
เราต้องแข่งกับเวลานะครับ ตอนนี้ผมจะต้องโฟกัส เฮ้ย ผมเจอแล้วเซิร์ฟผมเจอแล้ว ทุกคน โอ้ผมเจอแล้ว ผมเจอเป้าหมายแล้วครับทุกคน ผมจะทำการล็อกบ้านผมก่อนนะ เหมือนทางนู้นเขาจะยังไม่เจอ เฮ้ย เขามาเซิร์ฟเดียวกับผม ทุกคนครับ เขามาเซิร์ฟเดียวกับผม ทุกคน แต่ผมล็อกบ้านเขาก่อน แต่ผมล็อกบ้านก่อน ผมมีโอกาสที่จะได้ขโมยก่อน เขาจะต้องเล็งที่เดียวกับผมแน่นอน จังหวะนี้มันต้องมีจังหวะชลมุนแน่นอนทุกคน
ตอนนี้ผมเข้ามาในเซิร์ฟพี่ชายผมนะครับ มาดูกันว่าใครจะได้ Brainrot God ตัวแรกนะครับ คนมาเยอะมากครับทุกคนมีโอกาสที่จะนัวมากครับ ตอนนี้ โอ้ยโอ้โหเหมือนเขาผิดทันครับ เขาผิดทันว่ะทุกคน โอเคผมขอเลือกที่จะออกเซิร์ฟมาหาตามหาเซิร์ฟอื่นนะครับ เพราะเมื่อกี้เยอะมากครับ มีโอกาสที่เขาจะออกได้นะ โอเค ตอนนี้ผมเจอเซิร์ฟมีโอดินดินดินครับ โอ้โห เขาออกครับ แย่มากเลย แต่ว่าผมก็เจออีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวช้างนะครับ ปูโคฟาโต้ครับ ต้องรอ
Nope.
โอ้โห ผมเอาไม่ทันครับ คุณดู โอ้ทัน โอ้โห ผมพลาดไปว่ะคนดู
ครับเฮ้ยทุกคนยังไง ผมจะ swap โอ้ยผม swap เข้ามาแล้วทุกคน ผม swap เข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ ทุกคน เหมือนจะ ทุกคนผมโอ้ยผมโดนป้อมปืนนะครับทุกคน
Nope. Nope.
อุ้ยผมโดนป้อมปืนครับโหทุกคนผมเอาไม่ทันน่ะแต่มีคนขโมยของคนนี้ไปได้ทุกคนไม่ใช่ผมว่า โอ้ผมอุ้ยทุกคนหน้าบ้านผมหน้าบ้านผมหน้าบ้านผมมีเยอะมากนะครับมีทาเล่ทาร่าด้วยเราต้องใจเย็นนะเขาบอกเสมอว่าทำการใหญ่จะต้องนิ่งเหมือนเจ้าของบ้านหลังนี้จะเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับทุกคนผมว่าผมมีโอกาสผมว่ามีโอกาส ผมเป็นเจ้าของบ้านเขาแล้วทุกคน เจ้าของเหมือนเจ้าของบ้านหลังนี้เขาจะไม่กดวาร์ปด้วยนะทุกคนเขาจะยืนอย่างนี้เลยนะผมมีโอกาสที่จะกดสลับตัวทันทีนะ ตอนนี้นะทุกคนผมมีโอกาสที่จะสลับตัวเขาทันทีนะครับ6 5 4
Nope.
หุยทุกคนเขาออกไปก่อนโอ้โหมีคนมามุงเอาเยอะเกิน ไม่ได้ว่ะทุกคนโหทุกคนผมพลาดว่ะ
โอ้ยมีคนขโมยได้มีคนขโมยได้ อะ
ทุกคน จังหวะที่เขาชุลมุนบ้านหลังนู้นเปิดประตูครับทุกคน จังหวะที่เขาชุลมุนบ้านหลังนู้นเปิดประตูนะ บ้านหลังนู้นเปิดประตูนะทุกคนบ้านหลังนี้เปิดประตูนะโห ทุกคน ทุกคน
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันหวาน
อุ้ย ทุกคน ทุกคนโอ้โห คุณเวฟเขาทำกับผมได้ทุกคนนะทุกคน โอ้โหแย่มากนะครับผมเกือบจะมีโอกาสนะ เรียบร้อยนะครับทุกคนผมได้แล้วนะ ผมได้แล้วนะทุกคนตัวแรกผมมาแล้ว ผมได้แล้วทุกคน โคโคแฟนโต้นะครับเอเลเฟนโต้นะทุกคนผมได้แล้วมาแล้วตัวแรกนะครับตอนนี้ผมนำอยู่1-1-9นะครับทุกคน
โอ้แล้วผมเจอตัว secret ครับคุณดูผมเจอตัว secret อีก10 วิ ผมเจอตัว secret ครับเป็นตัววัวอีเวนต์นะครับผม มีคนรอเต็มเลยครับแล้ว ผมยกมาแล้วผมแบกมาแล้วคุณดูผมแบกมาแล้วผมแบกมาแล้ว ไม่ ผมได้แล้วคนดูผมได้แล้ว โอ้ยผมโดนขโมยคืนผมโดนขโมยคืน ผมโดนขโมยคืน โอ้ยแต่เขากดออกนะครับสวยสวยผมได้คืน หลังจากนี้จนหมดเวลาก็ไม่มีใครสามารถขโมย Brainrot ได้เลยเราเลยต้องตัดสินกันว่าใครจะได้ Brainrot ตัวสุดท้ายก่อน เฮ้ย อะไรฮาราล่าอะไรอ่ะผมได้ยินเสียงมีคนขโมยแย่งกันตรงกลางครับ โอ้โหผมโดนแข็ง แล้วอยู่บ้านหน้าบ้านพี่ชายผมอยู่หน้าบ้านพี่ชายผมยังไงตอนนี้ยังยื้อกันอยู่
เรียบร้อยครับทุกคน จบหมดเวลาครับผมเหมือนคนได้นะทุกคน นี่นะครับผมทุงทุงทุงนะครับผมก็ได้มาครอบครองกันนะทุกคนจากการแข่งขันอันดุเดือดนะครับขอรับไปเลยแล้วกันนะ ผมก็ได้มาแล้วนะครับทุงทุงร่าง ultimate ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด like กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา TWbrother ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน